ศึกเจ้านักกิน The Champion ช่วงที่แล้วกับการแข่งขันภารกิจ Main Challenge กับโจทย์ No Go Tsukemen ซึ่งไตรเลือกกดพลิกกระดานให้กับ X แว่นทำให้เขามีปัญหากับการกินตั้งแต่แรกเริ่ม และในขณะเดียวกัน X คุงกับโบ๊ทก็สู้กันอย่างดุเดือด มาลุ้นกันต่อว่าใครจะได้เข้ารอบต่อไป ติดตามชมกันได้เลยครับ
ตอนนี้นะครับ15 ทีพี่กายกับคุณโป้งกินไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปดูผู้เข้าแข่งขันก่อน
ได้เลยครับ
นะครับ
ฟูๆฮะ
เรามาเริ่มที่คะแนนที่สูงที่สุดอยู่นะครับตอนนี้คือคุณเอ็กคุงนะครับกินไปทั้งหมด10 ชามครับและกำลังจะหมดชามที่11คุณโบ๊ทขึ้นชามใหม่แล้วนะครับ11อาจจะทำให้ตอนนี้คุณเอ็กคุงต้องเร่งขึ้นมา และสังเกตจับอาการตอนนี้ได้ฮะนี่ครับยกกันแบบรัวมากนะครับต้องบอกนะว่าเป็นอาหารถนัดของคุณเอ็กคุงด้วย มาที่4ท่านที่คะแนนรั้งท้ายดีกว่าครับมาที่คุณณโตะก่อนนะฮะเมื่อกี้เห็นมีจังหวะว่าเฮ้ยกินโดยที่ไม่ได้จุ่มจึงผิดกติกาทำให้ถูกเปลี่ยนจานและกินไปครึ่งหนึ่งแล้วด้วยตอนนี้นะครับคุณณโตะนะฮะ ขึ้นชามที่8ครับตอนนี้นะฮะก็ถือว่าในแชมป์ของเราเนี่ยคะแนนห่างไปประมาณ3ชามมาที่คุณเอ็กซ์ที่มีอุปสรรคเรื่องของตะเกียบครึ่งเดียวกินได้แค่6ชามเท่านั้นเอาละครับตอนนี้นะฮะคุณเอ็กซ์ถือว่าอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงมากเลยนะครับเพราะว่าได้แค่6ชามเอาเลยฮะเร่งเลยครับเต็มที่นะครับคุณณโตะฮะคุณเอ็กซ์ครับผมไม่อยากให้คุณกลับบ้านจริงๆนะ ยังไงการกินก็ให้เกียรติอาหารนะครับอย่าทำผิดกติกานะครับมาที่คุณท็อปตอนนี้อยู่ชามที่6นะครับแล้วก็ชามที่7ก็ยังนิ่งๆอยู่นะฮะยังไม่ได้เร็วสักเท่าไหร่นะไม่ได้เร่งนะครับแต่คุณไตครับตอนนี้อยู่ในชามที่8ถือว่าแซงคุณท็อปเท่ากับคุณณโตะแล้วก็มากกว่าคุณเอ็กซ์คุณไตรครับวันนี้กฎพิกดารของคุณถือว่ามีผลนะฮะต่อคุณเอ็กซ์มากๆยังไงก็อย่าใช้โอกาสนี้ให้เปลืองนะฮะทำให้ได้นะครับผมว่าวันนี้มีลุ้นมากๆในเรื่องของอาจจะไม่นับเป็นชามแต่อาจจะนับเป็นน้ำหนักหรือเป็นคำเลยก็ว่าได้เร่งนะครับสู้นะฮะ เอาละครับ
เทคนิคการกินของ X คุงโบ๊ทและท็อปจะตั้งถ้วยน้ำซุปไว้ และก้มลงกินเพื่อความรวดเร็ว ทางด้านนัตโตะและไตรจะถือถ้วยน้ำซุปไว้ใกล้ปากแล้วกินเพื่อให้คล่องตัว ส่วน X แว่นเนื่องจากได้ตะเกียบหักจึงต้องใช้ช้อนช่วยประคองเส้นแล้วกินครับ
ผมจะบอกนะเมื่อกี้นะจังหวะที่ผมเดินไปดูโต๊ะของคุณเอ็กซ์คุณโบ๊ทนะ
อืม
เร่งกันมากเลยสองคนแข่งกันเร่งเร่งกันมากเลยแบบจี้กันมากเลยนะเพราะคุณเอ็กซ์เนี่ยรีบกินมากอาการดูออกเลยว่าเร่งและ
อืม
ไม่อยากแพ้ไม่อยากจะแบบว่าให้โบ๊ทนำเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม
เอ็กซ์เนี่ยตั้งแต่ทำซีซั่นนี้มาอย่างที่โป้งบอกเลยไม่เคยเห็นเขามีอาการแบบต้องเร่งแบบแต่วันเนี้ยเห็น
ดูกดดัน
คุณโบ๊ทด้วยดูกดดันคุณโบ๊ทด้วยปกติก็จะกินแบบเรารู้อยู่แล้วว่าไม่ได้แซงคุณเอ็กซ์ได้แต่ว่ารอบเนี้ยเหมือนเขาเอาจริง
เขาจะพยายาม
จะพยายามเท่าคุณเอ็กซ์ให้ได้วันนี้
ยังไงวันนี้ก็ต้องเป็นวันของโบ๊ท
ตอนนี้2ผู้นำก็ยังสู้กันอยู่เพื่อชิงความเป็นที่1ส่วนอีก4คนก็ยังดูสูสีซึ่งคะแนนสะสมทั้งหมดในขณะนี้ของท็อปและไตรเท่ากันและยังตาม X1 อยู่2คะแนนครับ
เอาละและตอนนี้เหลือเวลาอยู่3นาทีสุดท้ายครับ
เวลาเหลือน้อยลงเต็มทีดูเหมือนว่าท็อปจะเอาจริงขึ้นมาแล้วครับรวมทั้ง X1 ก็เร่งกินเช่นเดียวกันเพราะทุกคำทุกคะแนนมีค่าอาจตัดสินคนตกรอบได้เลย
เอาจริงโดยการถอดแว่นแล้วก็ใส่เต็มที่เลยครับผม
ช่วงเร่งเลย
ใช่ครับ
แล้วไม่น่าเชื่อนะตอนนี้ทุกคนยังสามารถกินกันได้แบบกินกันเหมือนลืมคำว่าอิ่มไปแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
คุณนัตโตะนี่แบบหวบหวบหวบเลยอ่ะ
แต่ตอนนี้ครับผมบอกเลยว่าโต๊ะเนี่ยนำและโต๊ะแรกที่นำไปแล้ว
สบายแล้ว
แต่ที่สูสีมากๆคือโต๊ะ2กับโต๊ะ3
ใช่ครับผมแล้วจากที่ดูนะฮะดูด้วยสายตาเนี่ยโอ้โหมันใกล้เคียงกันมากมันใกล้เคียงกันมากจริงๆคุณนัตโตยกมืออีกแล้วนะฮะ
ถึงแม้ว่าแผนของไตรจะทำให้กินนำ X1 ได้แต่ไตรก็ต้องเร่งกินให้ได้อีก2ชามถึงจะมีโอกาสที่จะเข้ารอบครับ
เอ็กคุงกับ คุณโบ๊ทนี่คือ
เพราะเขาทิ้งไปแล้วนะสองคนนี้คะแนนทิ้งห่างไปแล้วเหลือเวลาอีกแค่1นาทีเท่านั้นนะครับกินให้หมดให้เร็วนะครับจังหวะสุดท้ายแล้วนะครับ
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ยยังมีอยู่
วิต่อวิเลยนะครับตอนนี้นะ
เอาแล้วฮะ25 วินาทีครับยัดได้ยัดนะครับ
เร่งได้เร่งนะฮะแต่อย่าทำผิดกติกาพอครับ
15 วิครับจุ่มแล้วสวบเลยครับ
เอาละครับ
9 8
7 6 5 4 3 2 1
หมดเวลายกมือครับ ปรบมือให้ทุกคนเลยเพราะว่าเห็นทุกคนกินแล้วแบบตั้งใจกินกันมาก30 นาทีจนถึงวินาทีสุดท้ายทุกคนยังอัดกันเต็มที่มากๆนะคุณป๊อปปี้
ครับ
แต่อย่างแน่นอนครับเราบอกกันตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะว่าจะมี2คนที่ทำคะแนนได้น้อยที่สุดที่จะต้องออกจากรายการของเราไปใน วันนี้คนแรกที่จะต้องออกจากรายการเราไปก็คือ คุณต๊อบครับ
เชิญลาเพื่อนๆได้เลยครับ
ขอบคุณรายการนี้ด้วยครับที่ให้โอกาสดีๆในการมาแข่งขันมาเจอเพื่อนๆนักกินส่วนตัวผมก็จะพยายามฝึกกินต่อไปแล้วก็จะกลับมาใหม่ในซีซั่นหน้าครับ
แต่แน่นอนครับวันนี้ผมบอกไว้ว่าจะต้องมี2คนใช่ไหมครับที่ออกจากรายการของเราผมบอกได้เลยว่าคะแนนสูสีกันมากคือคุณไตรเนี่ยเขาจะต้องตีตื้นมาให้ได้และเขาเอาโจทย์หนักให้กับคุณเอ็กซ์ ใช้ตะเกียบสั้นวันนี้คุณไตรกินได้ดีกว่าคุณเอ็กซ์นะครับ คนที่ต้องออกจากรายการของเราไปเป็นคนที่2ก็คือ คุณเอ็กซ์ครับ คุณได้อยู่ต่อครับ คะแนนของคุณมากกว่าคุณไตรครับคุณไตรผมเสียใจด้วยครับ
เชิญลาเพื่อนๆเลยครับคุณไตรครับ
ผมก็คิดไม่ถึงเหมือนกันครับว่าไอ้3คำนั้นต้องเป็น3ถ้วยในวันนี้ครับเชียร์พี่โบ๊ทอยู่ครับ หมาลองอะพี่ถ้าเข้าเส้นชัยอะมันยิ่งใหญ่เสมอครับฝากให้พี่โบ๊ทด้วยครับ
และภารกิจ Main Challenge ในโจทย์โนโก TSUKEMEN อันดับที่ 1 ได้แก่ X คุงกินไปได้ 14 ชาม และนี่คือตารางสะสมคะแนนของภารกิจ Main Challenge ในสัปดาห์ที่ 3 ครับ ซึ่ง 4 คนที่ผ่านเข้ารอบนั้นได้แก่ X คุง โบ๊ท นัตโตะและ X แว่นส่วนท็อปและไตรเป็น 2 คนที่อยู่อันดับสุดท้าย จึงต้องตกรอบกลับบ้านไปก่อนครับ